และตอนนี้เราก็อยู่ที่มัณฑะเลย์ฮิลนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดู บรรยากาศแล้วก็วิวของเมืองมัณฑะเลย์แล้วก็ดูช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ไม่รู้ว่าจะได้เห็น พระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพยายามจะถ่ายให้กันแล้วกันเนาะเอามาฝากเพื่อนๆ จะได้เห็นกัน และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกุโสดอแล้วนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่แบบว่าเป็นวัดอารามหลวงแล้วกันเนาะเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้า
วัดกุโสดอแห่งนี้พระเจ้ามินดงเป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 4 และพระองค์ทรงให้จารึกพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ลงบนหินอ่อน 729 แผ่นและประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ จึงถือว่าเป็นพระไตรปิฎกเล่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเจดีย์ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุพระไตรปิฎกหินอ่อน 729 เจดีย์ที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้ มัณฑะเลย์ไม่ได้มีความสวยงามอยู่เพียงแค่นี้ ยังมีอีกหลายที่คอยติดตามกันนะครับ ว่าผมจะพาไปที่ไหนอีก ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันไงล่ะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ สวัสดีครับ